ของพม30ชุดจิตอาสาชมส จราจรออกว4ช่วยเหลือประชาชนประสบอุทกภัย บ้านทับจานวัน24 21
ได้มาตรวจมวลน้ำซึ่งไหลมาจาก เขตตำบล สมอโพสีตอนนี้เข้ามาทางตำบลหนองปูน เข้าตำบลสำโรงปราสาท น้ำกำลังขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่
ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับด้วยความห่วงใยจากท่านพันตำรวจเอกสุภชัยศักรินทร์พนิชกุล รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษ รักษาการผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปรางค์กู่ครับมอบหมายให้กับผม พันตำรวจโทคณพจน์ธนภูมิบุญยินรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรปรางค์กู่ พร้อมด้วยตำรวจชุดจิตอาสาครับ เข้ามานะครับดูแลพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่บ้านทามจานหมู่ 12 ตำบลสมอ อำเภอปรางค์กู่จังหวัดศรีสะเกษเราครับที่กำลังประสบปัญหาน้ำท่วมตรงนี้ครับ นะครับ นอกจากนั้นนะครับเราก็จะมียากันยุง นะครับ แล้วก็จะมี น้ำมีไข่ไก่นะครับไข่ไก่สำหรับให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ซึ่ง สิ่งต่างๆเหล่านี้นี่เราได้รับ นะครับ ประชาชนในพื้นที่ โดยเฉพาะในพ่อแม่พี่น้องนะครับ ในเขตตลาดเทศบาล ตำบลปางกู่เรานะครับ ได้ช่วยกันบริจาคแล้วก็ในส่วนหนึ่งก็เป็นของข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรปางกู่ครับได้ร่วมกันบริจาคเพื่อมาช่วยเหลือเยียวยาให้กับพ่อแม่พี่น้องบ้านทำจานทุกท่านครับ
ไม่มี วันตาย
นี่คุณยายคุณยายตาด้วยการสายตาด้วย แล้วก็จากโรงพักprangkuท่านรองท่านได้
จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่
ขอนแต้ตำบลสำโรงปราสาทอำเภอปรางค์กู่จังหวัดศรีสะเกษครับซึ่งเป็นจุดสุดท้ายในเขตพื้นที่รับผิดชอบที่เป็น พื้นที่ที่รองรับมวลน้ำจากฝั่งตะวันออกของอำเภอปรางค์กู่ครับตอนนี้ชาวบ้านประชาชนกำลังได้รับความเดือดร้อนครับตำรวจปรางค์กู่กำลังเข้าทำการช่วยเหลือครับ
สวัสดีบัตร แม่บอบโอนกรุ๊ปเนี่ยสกคอนเต้ ตำบลสำโรงปราสาท ตำรวจจิตอาสาตำรวจมวลชนสัมพันธ์ของสภ.ปรางกู บ้านเนมระบ้ามาแจกบางแจกโอนนสกคอนเต้ตำบลสำโรงปราสาทบ้านกอบ้านพวงบ้านมามากรุ๊ปเนี่ยเวียเดือดร้อนตึกวิลิก ลิกโมปีทางผู้ซิง เลี้ยงโมเรื่อยโมปีทำจานไหมก็โมทำจานมาแจกเนาะเราเล็กโมคอนเต้ต่อเตียดโมเคย
ทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลา
ครับบ้านขอนแต้ ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
ความ
สำหรับวันนี้นะครับ ตำรวจจิตอาสาสถานีตำรวจภูธร prangku
ขอเทิดทูนศักดิ์ศรี
ประสบกับปัญหาอุทกภัย
ใด
นะครับได้รับความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้นะครับ
แม้แต่ลม
มาช่วยเยียวยานะครับ พ่อแม่พี่น้องแล้วก็มอบสิ่งของนะครับ ช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ในเบื้องต้นให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับจับชุดสายตรวจออกมาตรวจนะครับดูแลทรัพย์สินให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
วันตาย
นี้อยู่ที่กลางหมู่บ้านบ้านขอนแต้นะครับซึ่งหมู่บ้านนี้ก็จะเป็นจุดที่รับมวลน้ำ มาจากนะครับในฝั่งตะวันออกทั้งหมดนะครับก่อนที่จะไหลเข้าเขตอำเภอวังหินนะครับล้นมาจากคลองนะครับคลองที่อยู่ข้างหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้ก็ออกช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน
เพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้